ไม่ได้จับไมค์นานนะคะเพราะต้องมาขึ้นเวทีในฐานะนักร้องก็มีเขินๆนิดหน่อยค่ะสำหรับแซมยุรนันท์ภมรมนตรี ที่เร็วๆนี้จะมีงานใหญ่ค่ะ เพราะเป็นศิลปินหลักบนเวที The Time Machine Concert ที่รวมนักร้องดังยุค 80 แล้วก็ 90 มากันเต็มเวทีแบบนี้ค่ะ ยุค 30 ปีก่อน พี่แซมมีเพลงดังๆ หลายเพลงเลยนะคะ ที่เป็นลายเซ็นก็คือเพลงมนุษย์หมาป่า รวมถึงเพลงประกอบละครที่เล่นเองร้องเองอีกหลายเพลง แต่ว่าที่ผ่านมาค่ะอาจจะไม่ค่อยได้เห็นเจ้าตัวร้องเพลงดังๆ ของตัวเองเท่าไหร่ เพราะว่าติดปัญหาเรื่องลิขสิทธิ์นะคะ ซึ่งคอนเสิร์ตนี้เคลียร์แล้วทำให้นี่จะเป็นครั้งแรกๆ ที่จะได้เห็นพี่แซมร้องเพลงของตัวเองแบบสบายใจได้ค่ะ และที่แน่ๆ ก็จะได้กลับมาร้องเพลงแนวลูกทุ่งด้วยนะคะ พี่แซมก็เล่าว่าในช่วงที่เป็นดาวรุ่ง เจ้าตัวต้องออกไปโปรโมทละครในต่างจังหวัดก็เลยต้องฝึกร้องแนวเพลงลูกทุ่ง เพื่อที่จะเอาใจแฟนๆทำให้หลายอัลบั้มที่ปล่อยออกมามีเพลงแนวลูกทุ่งอยู่ด้วยค่ะ แต่ว่าไม่นานก็หยุดรับงานร้องเพลงไป เหตุผลเดียวเลยคือตอนนั้นนะเป็นคุณพ่อมือใหม่นะคะ มีลูกชายคนแรกก็คือน้องแมมโบยุรการ จากนั้นจึงค่อยๆห่างจากงานละคร เพราะอยากจะไปทุ่มเทเวลาให้กับครอบครัวค่ะ
จริงๆ พี่ห่างเวทีคอนเสิร์ตไปเกือบ 30 ปีนะครับ เพราะว่าตอนที่พี่หยุดร้องเพลงอัลบั้มสุดท้ายในอัลบั้มที่ 14 แล้วนะกับ 4 ค่ายนะครับ ก็พอแล้วเพราะว่าภรรยาท้องนะครับ ก็รู้สึกว่า ไม่อยากไปไหน ไม่อยากเดินทางไม่อยากทิ้งเขาลำพังนะครับ ก็เลยหยุดร้องเพลงไปเกือบ 30 ปีอ่ะยังไม่เคยขึ้นคอนเสิร์ตเลย ครั้งนี้ก็เหมือนกันนะครับ แต่ป่านนี้ยังไม่รู้เลยจะให้ร้องเพลงอะไร เพราะว่ามันอยู่มาสี่ค่ายแล้วเนี่ยตกลงจับมาอยู่นิติทัศน์แต่ให้ร้องมนุษย์หมาป่า เพราะมันอยู่คิดอ่ะนี่มันเป็นยังไงก็งงๆนะ แต่พี่อาจจะคุยกับพี่ชอตว่าพี่ขอร้องเพลงของค่ายอื่นไหมจะได้ไม่ร้องเพลงตัวเองก็ได้ดีป่ะ น่าสนใจน่าสนใจ
ผ่านมาเกือบ 30 ปี ตอนนี้แมมโบยุรการก็เป็นความภาคภูมิใจของคุณพ่อแซมยุรนันท์มาก ๆ เลยนะคะ อย่างล่าสุดที่เป็นไวรัลค่ะ เพราะว่ามีคลิปที่แมมโบไปทำงานในร้านสะดวกซื้อ จนหลายคนมองว่าอ๋อแบบนี้ไม่เลือกงานมันไม่อยากจนนะคะ แต่ว่าพี่แซมก็ได้บอกถึงเหตุผลที่ลูกชายต้องไปทำงานในร้านสะดวกซื้อแล้วค่ะว่าเป็นการฝึกงานฝึกใช้ชีวิตแบบพนักงานที่ต้องทำหลายหน้าที่ เพราะตอนนี้ลูกชายก็เป็นหนึ่งในผู้บริหารแล้วด้วยค่ะ ก็เลยอยากเข้าไปทำความเข้าใจสิ่งที่พนักงานทุกคนต้องเจอในแต่ละวันค่ะ
อย่างนั้นแต่ว่าสิ่งที่เราอยากให้เห็นเท่านั้นเองก็คืออยากให้รู้ว่างานอะไรทุกอย่างมันมีค่าทั้งนั้นเลยอย่าดูถูกงาน ถ้าคนเราไม่ดูถูกงานเนี่ยทำงานอะไรทุกคนก็อยู่ได้นะครับ ก็คืออยากให้งานทุกคนเนี่ยมีรู้สึกว่ามีค่าและภูมิใจในงานที่ตัวเองทำอยากให้คนรู้สึกแค่นั้นเองไอ้เงินทองมันอีกเรื่องหนึ่งนะครับ แต่ว่ามันก็สำคัญนะแต่เราต้องสนุกกับงาน แล้วก็ให้เกียรติงานกับผู้ร่วมงานที่เราทำทุกคนอันนี้ที่สิ่งที่พยายามจะบอกลูกครับ ประชาชนครับสำนักงานเขตคลองเตยหรือว่า
ปีนี้พี่แซมอายุ 60 ปีแล้วนะคะ
สำนักงานสาขาที่
ก็มีภาพนี้ค่ะที่เข้าไปทำบัตรประจำตัวผู้สูงอายุ
เกตเวย์เอกมัยนะครับไม่เช้ามา
รับเบี้ยชราเดือนละ 600 บาทด้วย
ชุดตัวเดิมแต่ง มาถ่ายอีกครั้งหนึ่ง
ซึ่งพี่แซมก็อยากจะเป็นต้นแบบให้คนวัยเกษียณค่ะว่า
วัด กันไปเลย
อย่าเอาเรื่องอายุมาเป็นตัวกำหนดและขอบเขตว่าทำอะไรได้ทำอะไรไม่ได้บ้าง เพราะว่าอายุ 60 ก็สามารถสร้างความภูมิใจของตัวเองได้นะคะ ถ้าหมั่นดูแลสุขภาพให้แข็งแรง พยายามคิดบวก และทำให้ตัวเองมีความสุขเข้าไว้ค่ะ